สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับคันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ ส่ง Altis ฟรีส่ง Altis ปี 2017 นะครับไปส่งถึงลพบุรีนะครับลูกค้าได้ทำการซื้อออนไลน์นะครับซื้อในไลฟ์สดนะซื้อสดจบในไลฟ์สดนะครับก็วนรอบคันให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับตอนนี้ทำส่งฟรีลพบุรีนะครับส่งสไลด์เดี่ยวขึ้นไปลพบุรีได้เลยนะครับคันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับก็ลองติดตามได้ฝากใครดูแล้วกดชอบกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพี่นะ FC นะ FC ลพบุรีนะหลังเดิมนะหลังท้ายเดิมนะพี่ FC ลพบุรีหลังท้ายเดิมนะครับ หลังท้ายเดิมนะก่อนส่งมอบรถนะดูล้อมงล้อแม็กผมไปสมบูรณ์นะพี่ นะครับ ส่งรอบมดส่งมอบรถ FC ลพบุรีนะซื้อสดนะครับดูรถ10 นาทีไม่เคยเห็นรถนะไม่เคยเห็นรถดูแต่ในไลฟ์สดอยู่อย่างเดียวดูแต่ในภาพวิดีโออย่างเดียวลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อสดคันละ 400,000 กับ 500,000 ได้คันนี้ 400,000 ปลายนะกับ 500,000 ดูนะครับรถเดิมทั้งคันนะครับรถเดิมทั้งคันแล้วส่งฟรีลาดลพบุรีนะครับส่งฟรีลพบุรี ผมส่งฟรีลพบุรี เห็นไหมครับ ดูนี่น็อตเดิมทั้งคันไม่มีแกะไม่มีงัดไม่มีแงะ ถ่ายรูปป่ะพี่ ส่งลพบุรีถึงกี่โมง
น่าจะช่วง ประมาณช่วงบ่ายครับ
ช่วงบ่ายนะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปรถก่อน นะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปรถก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทส่งมอบรถนะครับเปิดฝากระโปรงไว้ไหม ไม่ต้องนะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรอบคัน เดี๋ยวให้ทาง รถสไลด์นะครับก็สำหรับทางรถสไลด์เนี่ยครับนี่ครับก็เขาก็จะถ่ายรูปรถเหมือนที่ผมถ่ายนี่แหละผมก็จะถ่ายรูปรถถ่ายรูปอะไรเพราะว่าเป็นการยืนยันระหว่างทางเขาและทางผมนะครับว่ารถไปถึงส่งมอบถึงลูกค้าแบบสมบูรณ์แบบเนี่ยนะเขาถ่ายจริงๆนะครับเขาถ่ายจริงๆว่ารถไปถึงเขาไปถึงอะไรแล้วมันสมบูรณ์แบบไปถูกต้องชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเห็นไหม รถอย่างสวยเลย นะลูกค้าได้ไปยิ้มแน่นอนนะลพบุรีถึงตอนบ่ายวันนี้วันที่ 11 นะแต่คลิปกว่าจะตัดเสร็จก็น่าจะอีกสัก 2-3 วันนะครับรถน่าจะถึงลูกค้าก่อนคลิปลงแน่นอนนะครับ โอ้รถสวยมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์แบบนี้สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยก็ง่ายๆนะครับแค่ add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมานะครับส่งเราไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านถึงหรือที่ทำงานนะครับพอผ่านแล้วอนุมัติแล้วไม่สะดวกนะครับ ก็ สไลด์อย่างนี้ให้นะครับสไลด์ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับสไลด์ฟรีทั่วประเทศไทยเงื่อนไขร้านผมก็เงื่อนไขเดียวเงื่อนไขเดิมขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นอะไรก็ได้เนี่ยถ่ายภายในด้วยเห็นไหม ถ่ายภายในครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องถ่ายล้ออีกนะครับว่าล้อสภาพสมบูรณ์ไหมไปถึงสมบูรณ์ไหมเพราะว่าเดี๋ยวพอไปถึงลูกค้าแล้ว เกิดไม่ตรงกันจะมีปัญหา นะครับเห็นไหมแล้วถ่ายหลบถ่ายหมดทุกมุมนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือก็จะมาตรฐานหน่อยนะครับจะดูมาตรฐานหน่อยก็เขาก็เนี่ยเห็นไหม ถ่ายแล้วเขาได้เลยนะครับ กรุงเทพไปลพบุรีกี่ชั่วโมงเนี่ย
ประมาณ3ถึงประมาณ4 ชั่วโมง
สาย4 ชั่วโมงนะ รถสไลด์นี่วิ่งได้ประมาณขับได้ประมาณกี่ขับเท่าไหร่
ประมาณ80
80ใช่ป่ะโอ้ไม่น่าล่ะช้ากว่าเราขับไปเองนะแต่มันก็ปลอดภัยกว่า ไม่น่าล่ะก็ประมาณ4 ชั่วโมงถึงลพบุรีคันนี้นะครับ ออกประมาณนี้ก็บ่ายๆก็ถึงแล้วนะครับ เรียบร้อยขึ้นสไลด์เลยไหม เดี๋ยวผมขับให้ไป พี่ขับเองหรือผมขับ
ขับให้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวผมขับไป นะครับ คันนี้นะครับเพิ่งติดฟิล์มมาใหม่ยังเปิดกระจกไม่ได้ <laughs> ยังเปิดกระจกไม่ได้นะไป โอเค เปิดปิดเพลงไงเนี่ย โอ้แอร์เย็นดี พอยังพี่ เดี๋ยวกุญแจกับของเดี๋ยวให้น้องเขาฝากไว้นะบอกเขาหมดแล้วใช่ป่ะ อ่ะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ฝากให้ลูกค้าเซ็นเก็บไว้ในรถ นะครับก็มีใบมอบรถกับเสื้อนะครับ อ่ะ ดับเครื่องแล้ว เรียกมาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปปล่อยรถ นะครับ อันนี้ก็คือการล็อกรถนะครับอ่ะพี่เก็บกุญแจเลยดีกว่านะหูช้างปิดแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยก็จะล็อกแบบนี้เพื่อให้รถไม่ขยับไม่เพิ่มเติม นะครับ นะครับใครที่อยากได้รถยนต์แบบนี้นะครับก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างว่าซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อสดนะก็โอนต่างทางออนไลน์มาได้เลยก็ซื้อสดโอนมาได้เลยก็ไม่ต้องทำธุระอะไรมากง่ายๆนะครับ ส่งฟรีลพบุรีส่งฟรีทั่วไทยนะครับไม่ใช่แค่ลพบุรีนะทั่วประเทศไทยจริงๆ3จังหวัดก็ส่งนะครับขอให้ซื้อผมส่งฟรีทั่วประเทศไทยหมดไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยอยู่เชียงใหม่จะซื้อได้ไหมส่งได้อยู่นครศรีส่งประจำนะครับระยองจันทบุรีส่งประจำนะครับนี่จะส่งทั่วประเทศไทยแล้ว77จังหวัดนะครับ ไม่ดู ล็อกมาตรฐานเลย โอ้โห ล็อกอย่างมาตรฐานเลยแล้วล็อกล้อสี่ฝั่งล็อกล้อสี่ฝั่งให้สมบูรณ์นะครับแล้วนี่ไปนี่ก็คือปิดเรียบร้อยแล้วปิดเรียบร้อยแล้วโหดูสวยจริงเงาแวบ ยิ่งเจอแดดรถยิ่งสวยโอ้ อ่ะ นะถ่ายรูปปล่อยรถนะครับถ่ายรูปปล่อยรถโอเคนะครับมาดูได้เลยอ่ะวนมาดูได้เลยนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยอุ้ย อุ้ย โอ้โห เตะเข้าให้ นะฮะ ก็เดี๋ยวล็อกล้อเสร็จ4ล้อเราก็ส่งให้ฟรีเอาติดสวยๆแบบนี้นะครับเราผมพี่เสือ Tiger Used Car นะครับใครดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิดไม่รู้จักกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือหน่อยนะครับกดติดตามไลฟ์สดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอยู่บนสุดนะครับรวมถึงอยากได้รถอะไรเพิ่มเติมก็ลองโทรถามผมได้นะครับ 094-314-6666 094-314-6666 ผมจำหน่ายรถยนต์กว่า300คันมีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่หัวเดี่ยว4ประตูแคปโอ้ยมีเต็มไปหมดนะครับลองทักมาดูก่อนอยากได้ผ่อนเท่าไหร่ขอเงื่อนไขเดียวเงื่อนไขเดิมขอไม่ติดแบ็คลิสต์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย นะครับ โอ้โหดูเลยนี่เห็นไหม มาตรฐานแต่งตัวสุภาพ ไปถึงก็สุภาพ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นะ ส่งจริง ส่งจริงดูในเพจได้ถ้าไม่เชื่อของผมเนี่ยส่งจริงไม่ใช่ว่าไม่ใช่เอามาถ่ายรูปแล้วกลับไม่ใช่นะ ถูกไหม พี่ส่งจริงไหม <laughs> ส่งจริง ไม่คันนี้มันขึ้นช้าปกติต้องฟืดเดียวนะ โอ้โห โอเคเรียบร้อยนะครับโอเคขอบคุณนะขับรถดีๆนะพี่นะถึงลูกค้าก็เอาเอกสารข่าวดีครับเอาเอกสารให้ลูกค้าแล้วก็ คุยเขาหน่อยนะครับโอเค ชมขับดีๆพี่ไปแล้วลพบุรีส่งฟรีลพบุรีนะครับเรียบร้อยแล้วพนักงานก็มีมารยาทนะครับก็คือเราพี่ผมทำค้าขายแบบนี้พี่ดูดิ ส่งจริงไหม ผมส่งจริงไหมครับ นี่ถามใจตัวเองแล้วตอบเลยผมส่งจริงไหมลูกค้าบอกว่าทำรีวิวให้ดูด้วยอยากเห็นรถตัวเองขึ้นสไลด์ นะเดี๋ยวจะพาลูกค้ามาอีกเขาบอกงี้ลพบุรีเดี๋ยวจะเหมาทั้งลพบุรีเลย ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นมาซื้อกับผมลพบุรีส่งฟรีลพบุรีแล้ว ดูเสร็จถามว่า ส่งจริงไหมฟรีจริงไหมถามพี่เขาได้เลยว่าส่งฟรีจริงไหมลพบุรีค่าส่งก็เป็นหมื่นแล้วพี่นะครับ เนี่ยนะขึ้นเสร็จยังทั้งถ่ายรูปต่อใช่ไหม เพราะว่าอันนี้คือเป็นกฎระเบียบของทางขนส่งเขานะครับว่าขึ้นเสร็จแล้วก็ต้องถ่ายลงเสร็จก็ต้องถ่ายเจอส่งมอบลูกค้ายังต้องถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ส่งไม่ถ่ายไม่ส่งมอบให้ลูกค้าเดี๋ยวมีปัญหากันอีกถูกไหมครับ ไปแล้ว FC ลพบุรีส่งฟรีลพบุรี นะครับส่งฟรีลพบุรีใกล้ไกลไปส่งหมดไม่ว่าจะใกล้หรือใกล้นะไกลหรือใกล้ส่งหมดทั่วประเทศไทยไม่ต้องกลัวนะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลที่สุด500 600โล 1,000 โลผมไม่ส่งให้หมดแต่ขออยู่ในประเทศไทยนะต่างประเทศไม่ไปส่งบอกเลยต่างประเทศไม่ไปส่งส่งในไทยนะ นี่บริการสไลด์24 ชั่วโมง ออกเช้าหน่อยออกเช้าลูกค้าจะได้ถึงไม่สายมากโอ้โหไปแล้ว FC ลพบุรีเจอกันลพบุรีคันนี้นะครับเจอกันลพบุรีคันนี้ สุดๆนะครับสุดๆเลยนะครับก็ตามนี้ตามสเปคตามภาพเลยถ้าใครอยากได้รถดูรถยนต์เพิ่มเติมก็รบกวนกดติดตามไลฟ์สดนะครับรบกวนกดติดตามไลฟ์สดลูกค้าจะได้ดูรถเก๋งรถใหญ่รถอะไรพวกนี้ผมมีมาไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้วนะครับผมไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้วอยากได้รถก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้อย่างที่ผมย้ำให้อีกตลอดว่าโอ้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจะซื้อขายได้นี่ไง อยู่ลพบุรีทำไมซื้อขายได้นะครับสำหรับวันนี้ผม ใครดูถึงจบแล้วนะครับดูถึงจบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหน่อยนะเพจ Tiger Used Car นะกดติดตามแจ้งเตือนกระดิ่งแจ้งเตือนข้างบนสุดเลยหรือว่าถ้าเกิดทางช่องทาง YouTube ก็ฝากไอ้นี่ กด Subscribe กดกระดิ่งพิมพ์มีอยากคอมเมนต์อะไรมาถามอยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้นะครับเดี๋ยวจะทำให้สำหรับวันนี้ผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ